อ้าวหนูบัวจะทานน้ำข้าวอ้าม
อ่ะอ้าม อ้า ม
อุ้ยเอ้ย
อ้ามอ้าม
ชอบเนี่ยได้ทานข้าว
อ้า
กับป๊าป๊ามาม่า
ม
อ้ามลูกอ้าม อ้าม
อ้าม
<laughs> อร่อยไหม อ้าม
อ้ามอ้าม ดูดิดันเอามือดันช้อน
<laughs> อร่อยไหมลูกอร่อยปะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่เอามือดันช้อนอะ
อร่อยไหมเนี่ยฮะ
หนูชอบกินน้ำข้าวต้มอ้ามอ้ามอ้าม
อ่ะอ้าม อ้าม
อ้ามไหม
เอาเร็วอ้าม อ้า เอาเอา เอาเอาเอา เก่งลูก อ่ะพอละเก่งละ
หมดแล้ว